หลวงพ่อครับทำไมคนจำนวนไม่น้อยเลยสังคมเนี่ยทุกวันนี้ที่บอกว่า พระพุทธนี่เขานับถือพระธรรมเนี่ยเขาก็นับถือแต่เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะเอาพระสงฆ์แล้วอ่ะ มันเป็นเพราะอะไร
ก็อาจจะเป็นเพราะ ข่าวคราวพฤติกรรมของพระสงฆ์บางรูป
อืม
ไปกระทบใจเขา
ครับ
ทำให้ใจเขาขาดความเชื่อมั่น
อืม
ที่เรียกว่าขาดความศรัทธา
ซึ่งอยู่ตามหน้าหนังสือพิมพ์มาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเลย
ก็ไม่ได้มีวันนี้นะมีมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าแล้วเหมือนกัน
อ้าว
พระพุทธเจ้าก็โดนนางจินตมานวิกาโดนอะไรต่ออะไร เป็นแต่เพียงว่าชาวพุทธน่ะ
อืม
มีปัญญาลึกซึ้งขนาดไหนที่จะสแกนพระสงฆ์
สุดท้ายต้องกลับมาเรื่องปัญญาอีกแหละ
ปัญญาหนีไม่พ้น เพราะปัญญาเป็นสิ่งที่จะต้องทำให้เราตัดสินใจถ้าเราตัดสินใจบนขาดปัญญาแล้วก็จะมีโมหะ
อืม
คือความเข้าใจผิด
ครับ
เช่นที่พูดตะกี้บางคนไม่เอาพระสงฆ์ นั่นเป็นความเข้าใจส่วนตัวนะแต่มันไม่ได้เข้าใจตามหลักที่พระพุทธเจ้าสอน
อยากจะรู้ว่าหลักจริงๆพระเจ้าสอนว่าอะไรหลวงพ่อ
พระเจ้าสอนว่าไตรรัตน์เนี่ยมันขาดกันไม่ได้
อืม
พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าขาดกันไม่ได้
คือต้องอยู่ครบองค์สามเสมอ
ถูกต้องแล้วก็พระคำว่าพระสงฆ์นั้นรวมทั้งพระสมมุติสงฆ์ คือพระภิกษุที่อุปสมบทมาที่ยังไม่บรรลุธรรมเป็นสมมุติสงฆ์
อืม ครับ
แล้วพระอริยสงฆ์พระอริยสงฆ์เราจะตัดออกได้ยังไงพระโมคคัลลานะพระสารีบุตร
อ๋อ
ยังคงอยู่ที่ฮะ
ครับ
หลวงปู่มั่นหลวงปู่แหวนหลวงปู่ทวดก็ยังเป็นพระอริยสงฆ์อยู่
คืออัครสาวกหรือว่าสาวกของพระเจ้าเนี่ยที่ผ่านมาก็คือถือว่าเป็นอยู่ในหมวดพระสงฆ์เหมือนกัน
อยู่ในพระสงฆ์
โอ
หลวง้พ่อหลวงปู่ต่างๆก็อยู่ในพระสงฆ์
ครับ
และเป็นไปไม่ได้หรอกที่พระสงฆ์จะงัดกันชั่วหมดทั้งอดีตและปัจจุบัน แต่พระสงฆ์ที่บวชมาจากลูกชาวบ้านเนี่ย
ครับ
มีสิทธิ์ที่จะทำผิด
อืม
หรือว่าทำถูก
อืม
แล้วพระสงฆ์ไทยก็มีตั้งหลายแสนรูป
อืม
แล้ว สแกนลงไปดีๆว่า มีความผิดที่ลงหนังสือพิมพ์ถึงหมื่นรูปไหมถึง 10% ไหม
นี่ไงหลวงพ่อคราวนี้คือคนที่บอกว่าเขาไม่เชื่อเนี่ยอยากจะถ้าเกิดจะให้แนะแนวทางเขาเนี่ยควรจะบอกว่าให้เขาเนี่ยควรจะต้องทำยังไงดี
เปิดใจ
หนึ่งคือเปิดใจก่อน
เปิดใจ
อืม
สองลงหาข้อมูล
ก็คือ search ข้อมูลเลย
search ข้อมูลเลย
อืม
มันหาข้อมูลไม่ยากเนี่ยหาข้อมูลพระนะ
ยังไงหลวงพ่อ
เอาดูวันเดือนปีเกิดยังดูได้เลยว่าเกิดมาจากวันแล้วท่านบวชอุปสรรคอุปสมบทใครเป็นอุปัชฌาย์ท่านจบการศึกษาที่ไหนนิสัยใจคอเป็นอย่างไรผลงานท่านทำอะไรมาบ้าง
อืม นี่เป็นข้อมูลที่หาพึงหาได้
เอาอย่างนี้พี่แชร์อย่าว่าแต่พระสงฆ์เลยพระเครื่องคนยังมีกล้องส่องเลยยังมีจะดูจะเช่ายังมีส่องแล้วส่องอีกเลยอ่ะ
เออ อืม
ทำไมพระสงฆ์ไม่ส่องบ้างเล่า
พับเครื่องเขามีมูลค่าสูงไงหลวงพ่อ
พระสงฆ์ก็มีมูลค่า
อืม
มากกว่าพระเครื่องอีก
ครับ
เพราะนั้นส่องหน่อย
อืม
หนึ่งอุปนิสัยใจคอท่านดีไหม
อ
สอืงท่านวางตัวเหมาะสมเป็นสมณะไหม
ม ครับ
คนจนคบอย่างหนึ่งคนรวยคบอย่างหนึ่งไหม
อ๋อ
ตนีทีเหนียวหรือใจกว้างใจแคบไหม
อืม
ที่ที่ท่านอยู่รกรุงรังหรือสะอาดสะอ้านไหม
อืม
ดูให้ครบอย่าดูข้อใดข้อหนึ่ง
หมายถึงว่าไอ้สี่ข้อนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะรู้พระองค์ไหนเราก็ต้องไปคลุกคลีกับพระองค์นั้น
ต้องไป
คือไม่ใช่ว่าแค่ฟังต่อๆเข้ามาไม่ได้
อย่าฟังแล้วสรุปไม่ได้
อื
ต้องดูแล้วดูนานๆด้วยนะ
ม
อย่าดูประเดี๋ยวประดาว
อืม
คือดูบริบทก็อย่าดูเฉพาะวัดใหญ่สะอาดสะอ้านดูต่อไปอีกว่าท่านสอนอะไร สอนถูกสอนผิด
อ๋อ อืม
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
แสดงว่าคือใครคนหนึ่งเห็นจากรูปจากข่าวในพวกโซเชียลออนไลน์เนี่ยเชื่อเลยอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิไหมหลวงพ่อ
ก็ยังไม่ถือเป็นมิจฉาทิฏฐิแต่ว่าขาดเหตุผล
อืม
ไปเอาตนเป็นใหญ่
อืม
เป็นอัตตาธิปไตยะ
ฉะนั้นคือจะรู้ต้องเข้าไปรู้ด้วยตัวเอง
ถูกต้อง
อืมเข้าใจแล้วครับหลวงพ่อขอบคุณครับ
เจริญพร